นะสำหรับข้อ2นะอินทิเกรต a ยกกำลัง x e ยกกำลัง x dx เนี่ย ดูที่ฐานนะมันเป็นค่าคงที่ทั้งคู่เลย นะแล้วกำลังมันเท่ากันนะกำลังคือตัว x เพราะฉะนั้นให้เราจัดรูปเพิ่มนิดหนึ่งนะก็เป็นอินทิเกรต นะวงเล็บ a คูณกับ e นะแล้วก็ยกกำลัง x dx นะ <coughs> นะ คราวนี้ก็ เราก็อินทิเกรตได้เลยนะก็ตามสูตรนะสูตรที่เราใช้เนี่ยมันก็คือสูตรอินทิเกรตค่าคงที่นะ สูตรที่เราใช้นะ ก็คือเราจะใช้สูตรนี้นะครับก็คืออินทิเกรต a ยกกำลัง u นะ du นะ a ก็ยกกำลัง u du จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง u ส่วนด้วย ln นะส่วนด้วย ln a ln a นะแล้วก็บวก c นะ <coughs> นะ ดังนั้นข้อนี้เนี่ย เราก็ใช้สูตรนี้เลยนะครับ เพราะว่า a คูณ e เนี่ยนะ a คูณ e เนี่ยตอนนี้คือเป็นค่าคงที่นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น อินทิเกรต a e ยกกำลัง x นะมันก็จะได้ a e ยกกำลัง x ส่วนด้วย นะ ln นะ ln a คูณกับ e นะ ln a คูณกับ e นะแล้วก็บวกด้วย นะตัว c นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ จัดรูปต่อจริงๆตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นคำตอบแล้วแหละนะก็คือมันผ่านกระบวนการอินทิเกรตแล้วแหละแต่ถ้าเราจัดรูปต่อนะมันก็จะได้เป็น แจกกำลังนะแจกกำลัง x เนี่ยเข้ามาข้างในนะครับ ก็กลายเป็น a ยกกำลัง x คูณกับ e ยกกำลัง x ส่วนตัว ln เนี่ยนะมันจะมีสมบัติของ ln สมบัติของ ln เนี่ย ถ้า ln คูณจะแยกออกเป็น ln บวกโอเคไหมจำได้นะก็คือ นะทวนสูตร ln ให้หน่อยนะ สมมุติว่าเรามี ln x คูณ y เนี่ย เราก็จะแยกออกได้เป็น ln x บวกกับ ln y นะได้ ln x บวก ln y นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตัวด้านล่างตัวส่วนของเราเนี่ย ตัวส่วนของเราเนี่ยมันเป็น ln a คูณ e เราก็แยกออกเป็น ln บวกนะ ก็จะได้เป็น ln a บวก ln e นะ Ln a บวก ln e ln e เนี่ย มันเป็นลอการิทึมฐาน ลอการิทึมธรรมชาตินะซึ่ง จริงๆก็คือ ln e คือ log e ฐาน e นั่นเองนะถ้าเกิดว่าเราจำ เรื่อง log ได้เนี่ยเราจะทราบว่า ln e เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ ถ้าเราเขียนในรูปของ log นะก็จะเป็น log e ฐาน e นะ log e ฐาน e ซึ่ง มันมีค่าเป็น1นะมีค่าเป็น1นะ เพราะฉะนั้นเราก็จัดรูปต่ออีกนิดหนึ่งนะครับก็คือจะได้เป็น a ยกกำลัง x e ยกกำลัง x นะส่วนด้วย ln a บวก1นะ ln a บวก1นะครับ แล้วก็บวกด้วยตัว c นะ